ครับในโอกาสนี้นะครับเรียนเชิญท่านเกษตรอำเภอเมืองมหาสารคามนะครับ มอบของที่ระลึก ในโอกาสที่ พา กลุ่มสมุนไพรแปลงใหญ่ บ้านมี ตำบลขวาวอำเภอเมืองมหาสารคามมาศึกษาดูงานนะครับมอบให้กับสำนักงานเกษตรอำเภอสามชัยครับเรียนเชิญครับ
ขอบคุณนะคะ อันนี้เป็น พระธาตุนาดูนเป็น องค์พระธาตุ ถ้าเป็นทางอีสานทางนี้ทางสารคามเนาะ ก็เป็นตัวแทนเหมือนพระธาตุพนม เราก็อยากนำสิ่งดีๆมาคุ้มครองปกปักรักษาทั้งนี้เนาะค่ะให้สำนักงานเกษตรอำเภอสามชัยเจริญรุ่งเรืองเด้อบอกอย่างวิทยากรจะมองง่ายๆโอเค
อ่า ลำดับต่อไปนะครับเนาะ ก็จะเป็นการ นะครับ
Line in.
มอบของที่ระลึกนะครับสำหรับ กลุ่มสมุนไพรแปลงใหญ่บ้านมีนะครับมอบให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้
มันจะไปบ่ว่าทาดิ
ปลูกสมุนไพรบ้านโนนแต้ครับเอาเรียนเชิญเรียนเชิญท่านประธาน
แม่มาทางนี้ มาทางนี้
Line in.
ผู้ใดสิมารับ มันต้องเปลี่ยนทางมาดิ
ครับผมเอากระทั่งไปใกล้ๆใกล้ๆครับครับผมครับผม
ค่ะ
อันผู้ที่มา ดูงานนะครับเพื่อเป็นเกียรติเขาขอเสียงปรบมือเลยครับผม
นี่ว่าค่ะอันนี้เป็นพระบรมสารีริกธาตุ ที่เพิ่นขุดได้อยู่พระธาตุนาโดมแล้วเพิ่นเอามาบรรจุใส่ อันนี้คือพระองค์เก่าที่เพิ่นบรรจุมา
โอกาสนี้นะครับหลังจากที่มอบของที่ระลึกพระธาตุนาดูแล้วนะครับก็จะเป็นมอบครับสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นปัจจัย นะครับเพื่อเป็นการขอบคุณท่าน นะครับที่เสียสละเวลา นะครับมาบรรยายให้พี่น้องไทยสารคามได้รู้จักเกี่ยวกับสมุนไพรนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ดีและมีประโยชน์สำหรับพี่น้องจากสารคามอย่างสูงครับ อันนี้นี่ผู้เมียรับแล้วผัวก็ดีเอาไปใส่ เอาแมนตัวละธรรมดา บ่าวจารย์ธรรมดาบ่าวจารย์เรามารับเด้ของนี่มันต้องใส่ได้ขันแน่นดิ บัตรพอดี <laughs> บ่เป็นจะครับเป็นช่องผาปลา เนาะโอเคทีนี้ ก็ขออนุญาตก่อนจะไปศึกษาดูงานในเบื้องโรงงานเปิดนะครับเด้อเบื้องโรงงานเปิด
เอาละครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณ ทุกท่านที่มาเยี่ยมยามถามข่าวมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นำบ่าวจารย์สมุนไพรไทยครับอันนี้เป็นของกลุ่ม แม่บ้านมาจากสารคามนะครับเป็น ศึกษาดูงานโครงการนี่แหละครับตามป้ายนี่แหละเดี๋ยวจะไป นะครับ โอ้ มาหลายครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มาติดตาม ก็ขอบคุณทุกท่านที่มาเยี่ยมยาม นะครับ บ่ว่าจะเป็นหน่วยงานทุกภาคส่วน นะครับ นะครับ หน่วยงานทุกภาคส่วนได้เข้ามาสนับสนุน นะครับ กลุ่มอาชีพ กลุ่มชาวบ้าน เพื่อให้อยู่เย็นเป็นสุขประมาณนั้นครับ นะครับผม บ่าวจารย์กะ
กดไลค์หน่อย
ครับ บ่าวจารย์กะบ่มีหยังฝากต้อนพี่น้อง นอกจากความรู้และความเว้า ข้าวปลาอาหารสู่พี่สู่น้องกิน เอา สำหรับคลิปนี้ครับ บ่าวจารย์สมุนไพรไทย ขอบคุณพี่น้องทุกท่านไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปได้หรือยัง เจถ่ายหรือยัง